โอ้ เอ เป็นเมืองหญิงกล้านาพี่รมขอเชิญท่านมาชมมาดอกนาพี่น้องเอ
อาชัยอาชัยอาไอยาชาชิชัยอาชาชิชัย
มาเช ยอยากชมวังปรางปราสาทเมืองโคราชก็มาเลยวีระสตรีที่ดีเด่นไม่ว่ามาเย็นหรือมาเช้า
อาชัยอาชาชิชา
เมืองปักผ้าไหมลายทางไหมลายไหมเหลืองมากราบเมสีเมืองของเพลงโคราชวันไม่เราไม่เหนื่อยไม่ลาคนจังหวัดราชสีมา
ชะชะ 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 ชะชะ
พูดไม่ลืม จะขับรถเข้ามาวนหรือจะวนนาเอาเพลงมาว่าคนต่างบ้านผ่านมาเขายังแวะเข้ามาไหว้ ด้วยความเก่งของหญิงกล้าเขากราบบูชา กันหลายท่านเท่าสุรนารี มีบุญคุณต่อเราอย่าพากันนะ ลืม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วนะคะ ณ บริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปที่จุดต่างๆ ที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะคะ
ที่นี่คือจุดที่สองนะคะที่เราได้มาค่ะ เป็นสถานที่ไว้ติดต่อสอบถามเกี่ยวกับการแก้บนของเพลงโคราชนะคะ โดย การติดต่อเพลงแก้บนค่ะจะแบ่งได้เป็นสองชุดนะคะ คือชุดเล็กในราคาที่ในราคาเจ็ดร้อยบาท และชุดใหญ่ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะค่ะนี่คือจุดที่สามนะคะสำหรับประชาชนทั่วไปที่ต้องการที่จะแก้บนค่ะ เป็นสถานที่ที่ไว้สำหรับการแก้บนโดยเฉพาะโดยการนำเพลงโคราชมาประกอบการแก้บนค่ะ
อย่างสูงนะครับ เพลงโคราชจะทำการแสดงในช่วงต่อไปเป็นเพลงโคราชหา มาแก้บนของคุณวลัยพันธ์ ปรีชาสถาภาคุณนะครับเป็นแก้บนที่โชคมีลาภเรื่องความศาสนา นะครับ ผมก็ขอเชิญดวงจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของท่านยาโมจงลงมาสดับรับฟังเพลงหามาแก้บนของคุณวลัยพันธ์ปรีชาสถาภาคุณ ได้นะบัดนี้ครับ โอ้
นี่นี่
ดวงวิญญาณยาก็ขอให้เน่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 วันนี้คุณ ว่าไลพันปีชาติธา ภาพคุณก็ได้หาเพลงเลนายา มาเล่นก่อยดีมัน เพื่อสิ่งที่บนนายาไว้มีโชคลาภจงในใจอย่างนี้เดียววันนี้ก็เพลงมาเล่นให้ขอให้ดวงวิญญาณญาจงรักษาทำให้รับเออนี้ ในวันร้อนวันหนาววันเจ้าวันนายมีโชคมีลาภก็เพลงมาเล่นให้ยาเนื้อวันนี้ เออแล้ววันนี้ให้โชคดีไปวันหน้าในยังวันนั้น วันนั้นเนินเพราะยาโมเห็นทวนยิ่งไม่ตามหญิงและตามชายมาขอพรเจ้ายาไว้คอย ยาตามช่วยยาก็ตามช่วย ไม่ว่าคุณว่าไรพันจะก้าวย่างไปทางใดก็ขอให้ท่านปลอดภัยทุกทางด้วยขอให้ยาถือดาบติดตามคอยดูท่านอยู่ตลอดทาง
โอ้ ชาวบ้านละเนอชาวเมืองก็เคารพยามันคือคุณวลัยพันธ์นานา ดอกนายาเอ้ยมาบอกวิญญาณยาโม บุญคุณ ของย่ามีที่ช่วยปราบอุปัชมิตร มาคิดคุณพยา มา
โอ้ เออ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  เออ แต่พอมีโชคมีลาภสำเร็จสมปรารถนาคุณวลัยพันธ์ เอาเพลงมาว่า เออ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  เออเออให้แล้ว ตั้งแต่นี้ต่อไปในเรื่องนาทีการงานการเงินให้เขาคล่อง และกองบนทุกช่อง เอทุกแนวลาบยศสรรเสริญคุณยาจงเชิญไปให้ลูก ขออย่าปิดจริงความงามและความงามความสวยขอให้กลับ เอ็ดรวยไป ประสบ แต่ความทุกข์ความโศกความเศร้ามันจะตัดผมยาว ความมาเอ่ยคุณวลัยพันธ์ได้หาเพลงมาแก้บน
เฮ้ยยายวางแรงมาได้
ให้คุณยาตามวาระ เอ้ยทุกนัดอย่าคุณเครื่องของคัดให้ตามสนองให้คุณแล้ว
และยาตาหลานไหน ยายวันนี้ตามสนองก็เด้
ไอ้สมทั้งความตั้งใจหาเพลงมาแก้บนให้
บ้านตาหลานได้ยินสองบ้านสามบ้าน
คุณยาแล้วงวดหน้าดีก็ให้คุณว่าไหลนี่เขาถูกหวยรวยเลขตามนัดสัญญา เลย
อะไร ที่เรา
เคยพบ ต้องโกจีโกใจโยตั้งหลายตาลงพันจะดิ่ง ไปชิงเขาตะน้องสาวไม่เคยผ่าน จะบ้าโคโรสวาดูรชาเราสวามาไรนางยังจะปะเราลักกระเดื่องเมืองสวรรค์ ราชทานเขาสวิง
ยันแล้ว
รถรับเพลิงเริงนิ่งนา
อาจารย์
สาว
เดี๋ยวก็เปลี่ยน
ยินละวาก็ทาวละยืนคนนา
อ่ามันมันหล่อมัน
ใจนาง
หางหกนี่
มาทวี จะเลือกให้ทำอะไรนะยังไม่เคยมา
มันหล่อมันอะไรเด็ก
คนไรนี่นางตั้งอยากชิง จะนิ่มจะนวลยวนบันได
เออว่าสิ่งที่ดีอยู่ที่ก็ยังมีอยู่ ฉันก็กลัวจะมีอยู่ เอยก็กลัวมีเยอะ พูดคุยอยู่กับใครก็ไม่หาย ก็เป็นเลยมันมีทุกสิ่งอย่างเพราะความรักมันมี เขาเอาไปทองมากองให้ฉันคิดใจไม่เพลินด้วยเห็นลูกนางนางด้วยจะก้าวจะเดินก็เพลิน เดินก็เพลินดูก็เพื่อนหมู่ไม่เพลิน ก็ไม่เพลินตานะ เริ่มนาเลย ทั้งยามกิน และยามนอนมันยิ่งร้อน ระอุเรื่อยคิดถึงนางจนนั่งเหนื่อยมันทำให้นุ่งมีทุกข์อุรา
นี่ก็คือว่าใช้ power เราต้องหรือฟังน้ำเสียงเรานี่แหละเราจะเอื้อนขนาดไหน ถ้าโอไปสามนัดก็ โอโอเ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 อ เอ เอ ลมมันจะออกทั้งปากทั้งคอทั้งจมูก มันก็แล้วอันมันอยู่ที่การฝึก ลมลมเดียวสองลมแล้วแต่แล้วแต่คนจะถนัดว่า ฮะ
ตบมือ
อ๋อปรบมือ ปรบมือคือจังหวะจังหวะมันก็จะแตกต่างกันออกไป สมมติว่า ช่วงช่วงปรบมือเนี่ยมันก็จะ บ่งบอกให้ถึงรู้ว่า จะมีท่อนคืนท่อนคืนอยู่ในนี่มี ท่อนคืน ท่อนคืนเดินก่อนปรบมือ กระทู้จะลง พอลงแล้วก็ลงไป ต้องงานต้นต้น ส่วนพระองค์ทรงมันชี้ให้รู้รักสามัคคีเอ่ยสมานฉันท์ อันนี้คือต้นขึ้น ท่อนยังไม่ได้เดินนะ ชาติมันคงทุกเหตุทุกคำชนชาวสยามกันทุกเหตุฉันจะได้
เพื่อนเก่า ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่
คุณตาเริ่มร้องเพลงโคราชสนใจเพลงโคราชตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่ ออกโรงเรียนเนี่ยตั้งแต่ ออกโรงเรียนมา ก็สมัยก่อนเรียนป สี่ แล้วป สี่ก็ออกโรงเรียนมาก็ชอบมาเลย หัดเรียนมาหัดกับครู หัดกับครูอาจารย์มาติดต่อมาหาครูเขามายกครู ยกครูก็ขอเพลงจากเขาเอาไปลง ไปหัดลงไปโตได้ทำนอง ได้ทำนองเลยก็ หัดมาเรื่อยๆเลิกบ้างเรียนบ้างเลิกบ้างละไปทำอาชีพอย่างอื่นบ้างไปเรื่อยไปกลับมาก็เลยมาอยู่ตรงนี้ นี่มันก็หลายปีแล้วตั้งแต่อายุสิบ เรียนมาตั้งแต่อายุสี่สิบปีมานี่มาจนถึงวันนี้เจ็ดสิบปี อายุเจ็ดสิบปี
คุณตา เล่าความเป็นมาเกี่ยวกับเพลงโคราช
เพลงโคราชนี่ก็มีมาตั้งแต่นู่นเนี่ยสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ของพระยา องค์นู่นแหละ ของพระยาองค์เขาก็ มีมาตั้งแต่สมัยนั้นแต่สมัยก่อนนั้นเขาลง เขาลง ผู้ชายหญิงชายสองหญิงสอง เป็นสี่คน เด็กก็โยกลงมีเสาสี่เสา เล่นกับบ้านนอก บ้านนอกตะเกียงเจ้าก็อยู่นี่แต่รู้จักตะเกียงเจ้าก็อยู่ไหม มีใส่มีตะเกียงเจ้าก็อยู่โลกันไม่มีไฟอย่างทุกวันนี้เนาะ โลกันรำกันว่าเกกัน ผู้หญิง ว่าก่อนผู้ชายก็ว่าเกตามผู้หญิงผู้หญิงก็ว่าเรื่องอะไรก็ว่าตามเขา มาจนทุกวันนี้ก็แผ่ออกมา ตั้งแต่คู่สี่มาถึงคู่ หกคู่หกคู่แปดคู่สิบสอง
ชื่อ แม่นกน้อยประคำ
ค่ะเริ่มเริ่มเริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
อายุ ยี่สิบเอ็ดปี
อ๋อค่ะทำไมถึงสนใจที่จะมาร้องเพลงคะหรือว่าสืบทอดมาจาก
ก็สืบทอดมาจากพ่อแม่เขาเป็น
อ๋อค่ะพ่อแม่ก็เลยสืบทอดให้
จ้า
ค่ะแล้วแล้วประวัติความเป็นมาคร่าวๆของเพลงโคราชเอ้ยของของเพลงโคราช
ยายก็รู้ข่าวมาแต่ก็ว่าเขาเล่นเป็นเพลงกล่อมกันเพลงคู่สั้นๆว่าสองสามก่อก็เป็นกลอนอย่างเงี้ยเขาเล่นกัน ว่ากันไปที่อยู่ต่อมาก็มามีคู่ยาวๆออกมาอีก ก็เลยมาเป็นมาทุกวันเนี่ยเวลา มีงานอะไรรื่นเริงอะไรก็จะว่ากันเล่นๆไปเรื่อยๆติดต่อมาเรื่อยๆ
ค่ะค่ะแล้วส่วนใหญ่คนคนที่มาดูนี้จะมาเพราะว่าสาเหตุอะไร
คนที่มาดู
มาชมค่ะ
มันชมมาสนุกก็เลยแบบว่ามันเล่นสนุกกันก็ก่อนน่ะสนุก
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
กินเหล้าเมายากันแล้วก็ร้องเพลงโคราชต่อกันเล่น
ค่ะค่ะแล้วคุณยายคุณยายตอนตอนที่คุณยายมาร้องตอนนั้นยังมีศาลายังมี
ยังยังยังไม่มีตอนนั้นยาย
ตอน ตอนนั้นเป็นยังไงคะเล่นกลางแจ้งเหรอ
ก็เล่นเป็นเขาก็ยกปีนี่เหมือนกันแหละแต่ว่าเขาจะ ก็ไม่ใช่มีอย่างแบบนี้ยกเป็นเอาการมะพร้าวมุงมุงเป็นเพราะว่าน้ำค้างอย่าลงมาใส่
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วตอนที่คุณยายคุณยายหัดร้องเพลงอะค่ะคุณยายใช้ การจำหรือการสอนปากต่อปาก
ตอนปากต่อปาก
แล้วแล้วคุณยายมีความคิดเห็นยังไงกับปัจจุบันคะมีคนดูน้อยลงไหมคะ
ดูดูน้อยลงก็ดูน้อยลงคือ เพลงโคราชสมัยก่อนเขาจะเล่นถ้าเพลงโคราชเล่นเป็นเรื่องเป็นราวว่ากันสนุกสนาน ด่าก็ต้องด่ากันจริงจังเลย ว่าเปรียบว่าด่ากันมึงอย่างงู้นอย่างงี้เปรียบกันว่า กูจะดีกว่ามึงหรือมึงดีกว่ากูนี่เขาเปรียบกัน แล้วก็ว่าเป็นเพลงเรื่อง แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นเป็นเพลงเรื่องคือเขาจะเล่นเป็นเอาลูกทุ่งมาซับอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนว่าประยุกต์เอาลูกทุ่งเข้ามาใช้ด้วยค่ะทำให้เหมือนว่ามีคนเข้าชมมากขึ้นใช่ไหมคะ
ประยุกต์เออเออ ถ้าเป็นถ้าจะหาแบบนั้นมันจะมีแต่รุ่นใหม่รุ่น ใหม่ๆ
ค่ะ
ที่มันรู้ฟังเพลงเนี่ย
ก็สำหรับในความคิดนะคะ เพลงโคราชก็เป็นเพลงตั้งแต่ดั้งเดิมคือตั้งแต่เกิดมาก็ได้ยินแล้วอะค่ะ ก็เหมือนว่าเป็นภาษาโคราชเนี่ยค่ะ แต่ว่าเอามาร้องเป็นบทเพลงนะคะ แล้ว ก็อาจจะใช้ในพิธีงานบวชหรือว่าใช้ในการแก้บนก็ได้ เพราะว่าคุณย่าโมของเราเนี่ยก็ชอบฟังเพลงโคราชค่ะแล้วบางท่านก็ มาเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนจ้างครูเพลงเงี้ยค่ะ มาแก้บนอะไรก็มี
ปะดาปะดา อืม ปะดา ปะดา สบายดีหรือเปล่าข่าวคราวไม่เคยรู้สืบดูเธอไม่อยู่แอบดูแวะมองหา หายไปเลยไม่เคยหวนคืนมา หายไปนานกับการเวลา จะโทรก็ไม่โทรมาไม่มีแม้เวลาจะบอกลา เพื่อนเก่า ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเราแค่อยากเห็นเธอโชคดีอืม โอ้ มาได้ไป อืม โอ้ สบายดีหรือเปล่าเพื่อนเราไปถึงไหน อาจเจอพบเพื่อนใหม่ถูกใจเหมือนในฝัน เพราะเวลา ที่พาเราพบกันแต่แล้วเวลา ก็พาเราจากกันจะโทรก็ไม่โทรมาไม่มีแม้เวลาจะบอกลา เพื่อนเก่า ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา